เรื่องของการสรรหาผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทการท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT อย่างที่ทราบกันนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านคุณกิรติ กิจมานวัฒน์นะครับได้ยื่นหนังสือลาออกไปเมื่อวันที่ 24 กันยายน24 เมษายน 2568 แล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็มีทางด้านคุณปวีณาจริยะทิติพงศ์เนี่ยทำหน้าที่ในการรักษาการอยู่นะครับ
ครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดนะครับให้บุคคลที่สนใจเนี่ยเข้ารับการสรรหานะครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีผู้สนใจ เข้ารับการคัดเลือกนะครับในตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยจำนวน 4 รายด้วยกัน แบ่งเป็นผู้บริหารภายในของ AOT เนี่ยจำนวน 2 ท่านด้วยกันนะครับก็ได้แก่ทางด้านคุณปวีณานะครับจริยะ ทิติพงศ์นะครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างในฐานะรักษาการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT และอีกหนึ่งท่านคือคุณอเนก ธีระวิวัฒชัยนะครับ ท่านเป็นตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานยุทธศาสตร์ของ AOT นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย ความน่าสนใจในการสรรหาครั้งนี้ครับคุณธนชัยแฟนรายการคือมีบุคคลภายนอกด้วยนะ
ครับอืมอ๋อครับ
2 ท่านนะครับเข้ามา ร่วม รับการสรรหาแล้วเดี๋ยวจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยเนี่ย ท่านแรกคือคุณพีรกันนะครับแก้ววงวัฒนาเป็นอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดคุ้นไหม รถไฟฟ้ารฟท.จำกัดเนี่ยคือเป็นผู้บริหาร เป็นเนี่ยโครงข่ายรถไฟ Airport Rail Link
ครับอืม
นะครับแล้วก็ ท่านเองก็จะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขนส่งท่าอากาศยานของสายการบินไทยแอร์เอเชีย และคนสุดท้ายอีกหนึ่งท่านคือคุณ ธรธนัทนะครับภักดีพินโย ผู้สมัครคนนอกที่มีประสบการณ์การทำงานจากประเทศสิงคโปร์นะครับโดย AOT จะเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและมีหลักฐานการสมัครครบถ้วนในวันที่ 11 กันยายนนี้ และกำหนดสัมภาษณ์นะครับพร้อมนำเสนอวิสัยทัศน์ในวันที่ 15 กันยายน 2568 โดยผู้ผ่านการสัมภาษณ์จะต้องได้คะแนนรวมเฉลี่ยจากคณะกรรมการเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80% กรรมการส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนอกนะครับที่เข้ามา
ครับอืม อ่าครับ
ทำงานด้วยนะครับสำหรับแนวทางการพัฒนานะครับบริษัทหลังจากนี้เนี่ยทางด้านคุณปวีณาในฐานะรักษาการผู้อำนวยการใหญ่ AOT เปิดเผยนะครับว่ามี 3 เรื่องสำคัญที่คาดว่าจะเพิ่มรายได้ครั้งใหญ่ให้กับ AOT นั่นคือ 1 การเก็บค่าบริการระบบไฟฟ้า 400 เฮิรตซ์และระบบปรับอากาศ PCAir นะครับในส่วนของจะเป็นน่าจะเป็น Z1 นะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มเก็บแล้วนะครับ2คือการปรับขึ้นค่าบริการผู้โดยสารขาออกหรือว่าค่า PSC ก่อนหน้านี้เนี่ย ที่มีข่าวว่าเขากำลังศึกษาเรื่องของการขึ้น100 บาทนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่ทาง AOT เขาวางแผนไว้คือจะขึ้น 5 บาทก่อน
ครับ
ในตุลาคมนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้ตัวรายได้ของ AOT เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าดูสัดส่วนเมื่อเทียบกับสนามบินอื่นๆแล้วเนี่ยบ้านเรายังถือว่าเก็บน้อยนะ ชางฮีของสิงคโปร์เนี่ยเขาเก็บไป 200-300 ละแต่บ้านเราเนี่ยยังเก็บไม่ได้เยอะแล้วส่วนใหญ่เงินเหล่านี้มันก็จะถูกนำมาใช้ในการพัฒนา
อืมครับ
ภายในสนามบินเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการนั่นแหละนะครับแต่ว่าไอตัวค่า
ครับ
PSC เนี่ยมันจะถูกบวกไปในค่าตั๋วของคุณธนชัย
อืม
ของผมถ้าเกิดเวลาเดินทางขาออกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มี 3 เรื่องของการประกาศรายชื่อผู้ชนะประมูลโครงการให้บริการลานจอดและคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับไป 2 เรื่องเหลือเพียงแค่เรื่องของการปรับค่า PSC ที่จะมีขึ้นอีก 5 บาท โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการ การบินพลเรือนหรือว่ากบร.นะครับก็อย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ย ความน่าสนใจคือไอ้เงินเหล่านี้มันถูกนำมาใช้ในเรื่องของการพัฒนาสนามบินต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดมันช่วยเพิ่มเรื่องศักยภาพในการไปแข่งขันกับนานาชาติได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดไปดูจริงๆเนี่ยตอนนี้
อืม
ในประเทศเพื่อนบ้านเราพัฒนาไปเยอะมากนะผมไปเวียดนามมายังตกใจเลย สนามบินเวียดนามตอนนี้เขาเริ่มมีการสร้างปรับปรุงใหม่
อืม
ให้แบบแข่งขันแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นฮับ ในเรื่องของการเปลี่ยนเที่ยวบินต่างๆด้วย
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นบ้านเราก็ต้องมีการพัฒนาไปด้วย นะครับ
แหมนี่ใครเป็นตัวเต็งครับเนี่ย ทราบไหม
ไม่รู้
ล่ะ ผมว่ามันต้องมีอ่ะมันต้องมีอ่ะนะเออมันต้องมี
<laughs>
นะ
พูดยากพูดยากพูดยากนะฮะเราเองก็ไม่ใช่วงในนะแต่
เออ
ผมก็มีคนแอบเชียร์อยู่
เหรออืม
เห็นได้ฟังวิสัยทัศน์เห็นวิธีการทำงานเขาก็น่าสนใจ
อืม
แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ด้วย
อื
เพราะว่าที่ผ่านมา
ม
ผู้บริหารก็เป็นผู้ชายกันเยอะ
เออ
นะครับ
อ่ะต่อไปจะเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
อันนี้ไม่รู้
เหรอ เอ้า
นี่พูดเฉยๆ
อ่า
นะครับส่วนราคา AOT วันนี้ AOT วันนี้ราคาก็ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะฮะ 2.04%
กราฟไม่สวยนะครับเนี่ย AOT
หลังจากที่ขึ้นมาแรงๆนะก่อนหน้านี้ขึ้นมาแรงคือแต่ถ้าเกิดดูรอบใหญ่คุณธนชัยก็ยังไม่ถึงครึ่งนะถ้าขีดเป็นเส้นนะ
หลุดหลุด หลุด
ก็ยังลงมาไม่ถึงครึ่งถูกไหม
เนี่ยมันอยู่ที่บริเวณแนวรับพอดีเลย
ตัวย่อ ปริมๆนะปริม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 
เป็นปิ่มเป็นปิ่มนะครับอย่าให้หลุด36มาแล้วกันนะครับถ้าหลุด36มานี่ กลัวกลัวจะยาวอ่ะนะครับ
แต่ก็ยังดีกว่าก่อนหน้านี้ที่ลงมา27-28 บาทนะ
ใช่นะครับถ้าหลุด36มานี่คงต้องมารับแถวๆบริเวณ34บาทเลย
ครับ
34บาท50ประมาณนี้นะครับแต่กราฟเดือนไม่สวย